Block Shots using a lightsaber เพื่อนๆจะต้องใช้ lightsaber ในการบล็อกกระสุนจากคนอื่นที่ยิงมา Lightsaber หาได้จากการเปิดกล่อง Star Wars หรือว่าฆ่า Darth Vader แล้วก็อยู่ดีๆเดินเจอแบบนี้ก็มีค่ะ วิธีการบล็อกง่ายมากนะคะ ถือไว้ในมือกดคลิกขวานะคะ เวลามีคนยิงมาโดนมันก็จะปัดออกแบบนี้ สิบห้า ครั้งนะคะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้บล็อกได้ตลอดเวลานะคะ มันจะมีแบบ เอ่อ เหมือนกับจำนวนครั้งอะค่ะ ถ้าเกิดว่าถึงครั้งนี้แล้วมันก็จะแบบกระเด็นถอยมานิดนึง เราก็จะไม่สามารถบล็อกต่อได้ ทรายมาทำที่ตรงนี้เพราะว่าทรายโชคดีค่ะ อยู่ดีๆก็เจอ lightsaber เลยเอามาทำกับราชินีให้ดูซะเลยนะคะ แล้วก็มีคนเขามาตรงนี้พอดีค่ะ เหมือนเขาจะมาฆ่าราชินีใช่ไหมคะ ทรายก็ให้เขายิงมาด้วยค่ะ แล้วก็ยืนบล็อกค่ะ แบบนี้ ต้องทำทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะคะ ความยากของ quest นี้ก็คือการที่เราจะหา lightsaber นั่นเอง ทรายคือแบบถือรอให้คนเนี้ยเขายิงเลยค่ะ คือแบบได้โปรดยิงฉันเถอะเก็บของไปตั้งนานแล้วยังไม่ยอมยิงสักทีนะคะ เห็นไหมคะ ไม่เขาจะรู้ว่าทรายแบบอยากให้ยิงอ่ะ ก็เลยเนี่ยค่ะ ช่วยยิงแบบนี้ สิบห้า ครั้งนะคะ ขอให้โชคดีในการหา lightsaber ค่ะ Donate เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ Fortnite ได้ที่ True Money Wallet พร้อมเพย์ ตาม คิว อาร์ Code และเบอร์นี้ทรายขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ